มีแนวใส่บ่เนาะเนาะ แต่ก็กระสอบไม่คอยลูกคอยใส่เงินเนี่ย โอ้ยเห็นเงินหลอกหาวคือพอแต่เนาะ
ยังมาเป็นกระตาพุ่น
โอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆขอบคุณแรงเชียร์แรงใจฝากทุกๆชีวิตไป200-300
ค่ะ
กว่าชีวิตสำหรับลูกๆในบ้านหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็มีชีวิตน้อยๆนะครับที่เป็นผ้าขาวสะอาดนั่นก็คือน้องเพชรน้องพลอยใส่ FC น้องเพชรน้องพลอยแฟนพันธุ์แท้ยกมือสูงๆไง
เลี้ยงซอยกันเด้อแม่แม่
เลี้ยงซอยกันเด้อครับ
นานา
ติดตามเส้นทางของลูก
คุณยาคุณยายแล้วก็ร่วมไปถึงพี่ พี่ที่มมสด้วยนะคะ ผู้ใดเป็น FC เลี้ยงน้องซอยกัน
โอ้
นี่เอาสิได้ร้องเพลงบ่ล่ะ
โอ้กันลูกไปเอาเงินอยู่นี่ก็สอดแก้มทิ้งซื่อๆแล้ว เอ้าเดี๋ยวลูกออกมารับตังค์อีกรอบหนึ่ง